ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศ พัทยาซอยเจ็ดแล้วก็ซอยแปดนะคะว่าตอนนี้เนาะจะมี ร้านอะไรปิดหรือว่าเปิดบ้างนะคะเดี๋ยวตามแอนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอนก็จะพาเพื่อนๆเดินไปดูซอยเจ็ดก่อนนะคะ ว่าตอนนี้บรรยากาศข้างในซอยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เมื่อก่อนนะคะซอยเจ็ดแล้วก็ซอยแปดพัทยาก็ ค่อนข้างที่จะเป็นซอยที่คึกคักนะคะตอนกลางคืนเนาะ หรือแม้กระทั่งตอนกลางวันนะคะก็มีผู้คนนะคะ ให้เห็นเนาะออกมา ทำงานกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ โห มีแต่ป้าย ให้เช่าอะค่ะเพื่อนๆ ปกติเวลาประมาณนี้นะคะเขาก็จะเริ่มเปิดบาร์กันแล้วนะ ซอยหกซอยเจ็ดนะคะก็จะคึกคักคึกคักเอ่อรองลงมาจาก เอ่อไม่ใช่สิซอยเจ็ดซอยแปดจะคึกคักรองลงมาจากซอยหกนะคะ ซอยหกจะเป็นซอยที่คึกคักกว่าเนาะ อันนี้ก็โรงแรมนะคะ Flipper House นะคะ Flipper House เนาะ นี่นะคะ ให้เช่าพื้นที่นะคะ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรปิดอะไรเปิดนะคะ เป็นคลิปแบบ พาเดินทัวร์นะคะ ดูบรรยากาศเนาะ เมื่อวานนะแอนไปพาไปเดินที่ ซอย ซอยอะไรนะซอยสุนีเหรอ เออ ซอยสุนีก็ถือว่าเงียบมากเลยนะคะ เงียบไม่ค่อยมีคนเนาะ อันนี้ก็น่าจะปิดนะคะไม่น่าจะเปิดเนาะ ดูจาก การวางโต๊ะวางอะไรเราก็จะรู้นะคะว่าตรงนี้เปิดหรือว่าปิดเนาะ นี่นะคะพื้นที่ให้เช่าเซ้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ เข้าไป ดูนะคะ โห เงียบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้เสร็จนะ เดี๋ยวแอนจะพาไปเดินดูซอยแปดอีกนะคะ บางทีก็ไม่รู้จะบรรยาบรรยายยังไงนะคะ ก็ให้บรรยากาศมันเล่าเรื่องกันแล้วกันนะคะ ภาพความอ้างว้างเนาะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะคะ ขึ้นป้าย ให้เช่า ให้เช่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เซ้งเนาะ ก็อยากจะให้ดูกันนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เป็นร้านอาหารเม็กซิกันเนาะ แอนเคยมากินนะร้านนี้อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ปิดให้เช่านะคะ มีแต่ป้ายให้เช่าทั้งนั้นเลย นี่นะคะ ให้เช่าโห มีแต่ป้ายให้เช่าทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรงนี้นะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอย ซอยแปดนะคะ ซอยแปดพัทยาเนาะบาร์ที่มีลูกค้านะคะ ก็จะเป็นบาร์ที่ติดชายหาดแบบนี้นะคะ ช่วงซอยเจ็ดซอยแปดเนาะ ข้างในนี่คือ บาร์แบบว่าเจ๊งกันละนาวเลยนะคะ จะมีเฉพาะข้างหน้าที่ติดชายหาดเนาะ ที่ ที่มีลูกค้านะคะแล้วก็เปิดแบบปกติเนาะเพราะแอนเคยมาตอนกลางคืนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในซอยแปดนะคะ เดี๋ยวตามแอนไปดูเลย โห ซอยแปดก็ ก็พอมีบาร์เปิดนะคะ คิดว่าน่าจะ พอคึกคักกว่าซอยเจ็ดเนาะแต่ว่าซอยเจ็ดเมื่อกี้คือ เงียบมากเลยนะคะ คือเจ๊งเลยอ่ะซอยเจ็ด ซอยแปดก็ ยังพอมีนะพอมีคน แต่เดินเข้ามาช่วงลึกๆกลางซอยก็ ก็เป็นเหมือนกันนะคะซอยเจ็ดซอยแปดนี่ค่ะ ให้เช่าขายเนาะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆที่ request มานะคะว่าอยากเห็นซอยเจ็ดซอยแปดก็ พามาดูแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้แอนด้วยนะ สำหรับใครที่ รอซอยเจ็ดซอยแปดเนาะ โห ดูค่ะ ล้างเลย ก็ถือว่า แต่ละธุรกิจนะคะก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกันเนาะ ยิ่งเฉพาะธุรกิจกลางคืนนะคะ ธุรกิจที่สีเทาๆหน่อยเนาะก็จะได้รับ ผลกระทบเป็นพิเศษนะ ยิ่งช่วงนี้นะคะประเทศยังไม่เปิดเนาะ ก็ สำหรับเริ่มต้นเดือนหน้านะคะ สำหรับใครที่มีพาสปอร์ตวัคซีนแล้วก็ จะได้กักตัวแค่ เจ็ดวันนะเห็นเขาว่านะคะในทีวีแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ฉีดวัคซีนก็กักตัวสิบวัน เซเว่นอีเลฟเว่นก็ยังไปไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะสุดซอยแปดแล้วนะ เดี๋ยวแอนจะไปนั่งพักเหนื่อยนะคะ ในห้างเซ็นทรัลพอดีเนาะ จะได้รู้สึกเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงที่เดินมาถ่ายคลิปเนี่ยก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเนาะนี่นะคะ บรรยากาศก็แบบที่เห็นเลยนะ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างคือเรียวๆเลยเนาะ เปิดก็คือว่าเปิดนะคะ ปิดก็คือปิดเนาะ เพราะว่าแอนก็ไปถ่ายทำแบบหลายรูปแบบนะ ไปเกือบทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาด หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูแบบหลากหลายเนาะ ก็เดี๋ยวแอนจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่กดเข้ามารับชมเนาะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้แอนด้วยนะ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบให้นะคะ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ